สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ เก้า กับ สาม สอง กับ หก นะคะ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เด้อ รูดเอาก็ได้นะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า เก้าสองหก สองหกสี่ สามสองหก จับคู่ก็ เก้าสอง สองเก้า เก้าสาม สามเก้า เก้าหก หกเก้า หกสอง สองหก ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เมื่อคืนของเราเข้าโต๊ดเด้อ แล้วก็เข้าบนล่างด้วยนะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ หนึ่งกับ ห้า สี่กับ สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งห้าเจ็ด สองสี่หก หนึ่งสี่สอง สามห้าหนึ่ง นะคะ จับคู่ก็ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง สี่สองสองสี่ นะ ต่อไปรัสเซีย หกกับแปด สามกับห้า นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด สามตัวก็ หกหกแปด หกแปดสาม ห้าสามแปด หนึ่งสามแปด หกแปดห้า หนึ่งสามหก หรือจะสามหกศูนย์ก็ได้นะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม สามห้าห้าสาม หกแปดแปดหก ห้าแปดแปดห้า นะคะ จะซื้อ สามห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด ก็ได้เด้อ สามหกศูนย์ หกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดสี่ แบบนี้ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ด้วยกันซื้อแบบนี้เด้อ วันนี้มันมาคนละแนวทางหมดเลยเนาะ อังกฤษกับรัสเซียเด้อ สามกับหกมาเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ